วันนี้เสนอตอนเพื่อนที่ไม่รัก ครั้งหนึ่งมีเพื่อนรักที่ภูมิใจกันเหลือเกินว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นแข็งแกร่งราวกับพันธมิตรเหล็กที่ไม่มีวันแตกหัก แต่มาวันนี้เมื่อเพื่อนคนหนึ่งเริ่มเกเรเชื่อถือไม่ได้และกลายเป็นภาระทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเอือมละอา เกมมันอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย ความสัมพันธ์ที่ว่านั้นน่ะอาจจะเหลือเพียงแค่คำว่าเพื่อนที่ไม่รัก สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับไข่นุ้ยอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ในประเด็นการเสียชีวิตของนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชา ซึ่งมันไม่ได้ทำให้แค่ชาวเกาหลีใต้เดือดเท่านั้นนะครับ ชาวจีนจำนวนไม่น้อยก็เอือมละอาและอับอายกับเครือข่ายคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ในกัมพูชาที่พัวพันเกี่ยวข้องกับชาวจีน แล้วนี่มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ความสัมพันธ์แบบเหล็กกล้านั้นเริ่มสั่นคลอน สำหรับคดีนี้ล่าสุดทางเกาหลีใต้ได้เอาจริงเอาจังโดยการยกระดับคำเตือนการเดินทางเข้าประเทศกัมพูชาเป็นระดับพิเศษพร้อมทั้งกดดันรัฐบาลพนมเปญทุกช่องทางผ่านทางการทูต ซึ่งคดีของนายพักมินโฮนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ได้ถูกพบศพแถวภูเขาโบกอจังหวัดกำปอด มีร่องรอยของการถูกทรมาน มีผู้ต้องสงสัยห้าคนถูกจับแล้วสามคนทั้งหมดเป็นชาวจีน โดยเกาหลีใต้ยังได้ขอยื่นชันสูตรร่วมกับทางกัมพูชาพร้อมตั้งหน่วยงานเฉพาะกิจ Korean Desk ในสถานทูตเพื่อช่วยเหลือเหยื่อโดยตรงสะท้อนถึงความไม่ไว้วางใจในกระบวนการยุติธรรมท้องถิ่นของกัมพูชา อีกด้าน Amnesty International ได้ระบุว่ามีค่ายสแกมอย่างน้อย ห้าสิบสาม แห่งในกัมพูชาที่มีรูปแบบการค้ามนุษย์ การทรมาน การบังคับใช้แรงงานอย่างเป็นระบบ และล่าสุดเมื่อโลกเริ่มทนไม่ไหว สหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรประกาศคว่ำบาตรเครือข่ายสแกมรายใหญ่ในกัมพูชา ยึดคริปโตเคอเรนซีมูลค่ามหาศาล และอายัดทรัพย์สินในลอนดอน นี่คือสัญญาณชัดเจนว่ากัมพูชากำลังถูกจับตาในฐานะศูนย์อาชญากรรมไซเบอร์ระดับโลก ต่อมาเรามาดูกันครับว่าทำไมคนจีนถึงเริ่มเบื่อหน่ายกับกัมพูชา หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยจีนและกัมพูชาคือคู่หูที่มีความแน่นแฟ้นกันทั้งในด้านของการเมืองและเศรษฐกิจ จีนได้ทุ่มเงินมหาศาลในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้กับกัมพูชา ส่วนกัมพูชานั้นก็เป็นกระบอกเสียงสนับสนุนจีนในเวทีระดับโลก แต่ภายใต้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันกลับทำให้องค์กรอาชญากรรมจีนเข้ามาตั้งรกรากทำศูนย์อาชญากรรมหลอกลวงคนทั้งโลกอย่างมากมาย ผลก็คือคนจีนดีๆที่ทำงานสุจริตเนี่ยก็ถูกเหมารวมไปด้วย เวลาไปไหนมาไหนก็จะถูกมองด้วยสายตาที่เคลือบแคลงว่าคนจีนคืออาชญากรในเครือข่ายหลอกลวง และนี่คือต้นตอความเอือมละอาและความอับอายที่เริ่มส่งเสียงดังขึ้นในโลกโซเชียลของจีน สาเหตุที่ทำให้ความเอือมระอาและความเบื่อหน่ายนี้ดังมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็คือ หนึ่ง การเป็นตาบาปเรื่องภาพลักษณ์ องค์กรหลอกลวงในกัมพูชาทำให้ชื่อเสียงของคนจีนเสื่อมเสียไปทั่วภูมิภาค ในขณะที่รัฐบาลจีนพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่ดีผ่านโครงการความช่วยเหลือต่างๆ แต่เครือข่ายอาชญากรเหล่านี้กลับสร้างภาพจำเรื่องการทรมาน การฆ่ามนุษย์ เหมือนกับเป็นการทำลายภาพลักษณ์ที่ผ่านมาของจีน สอง แรงกดดันระหว่างประเทศ การที่ชาติตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกาและอังกฤษลงดาบคว่ำบาตรเครือข่ายในกัมพูชานี้ เป็นการการันตีว่านี่คือศูนย์กลางของอาชญากรรมไซเบอร์ระดับโลกอย่างแท้จริง ซึ่งมันทำให้คนจีนรู้สึกได้ว่าเราอาจจะถูกลากเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยในภาพรวม ทั้งที่ชาวจีนก็เป็นส่วนหนึ่งของเหยื่อจำนวนมากเช่นกัน สาม ความอับอาย เมื่อสื่อพาดหัวข่าวทั่วโลกว่านักศึกษาต่างชาติชาวเกาหลีใต้ถูกฆาตกรรมโดยอาชญากรเป็นชาวจีนในประเทศที่เป็นพันธมิตรของจีน ชาวโลกก็จึงตั้งคำถามว่าทำไมจีนถึงปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น รู้เห็นเป็นใจด้วยหรือไม่ เรามาลองฟังความคิดเห็นของชาวจีนกันดูนะครับ ว่าเขารู้สึกอย่างไรหลังถูกกัมพูชาลากเข้าไปอยู่ในปัญหาเครือข่ายอาชญากรรมระดับโลกครั้งนี้ โดยความคิดเห็นแรกนะครับได้กล่าวไว้ว่า เฮ้อ มันน่าใจหายจริงๆ ประเทศเราเนี่ยจริงใจไปช่วยพวกเขาสร้างชาติ สร้างสะพาน ทำถนน หวังให้พวกเขาพัฒนาได้ดียิ่งขึ้นนะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ แผ่นดินของพวกเขาเนี่ยกลับกลายเป็นสวรรค์ของอาชญากรจากประเทศของเรา แล้วมันก็ย้อนกลับมาทำให้คนจีนทุกคนต้องเสียชื่อเสียงไปด้วย ทุกครั้งที่ได้ยินข่าวแบบนี้ตอนอยู่ต่างประเทศ ฉันรู้สึกอับอายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน มันจุกอยู่ในอกอยู่ในใจ ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมมีเพื่อนต่างชาติหลายคน สมัยก่อนเวลาเล่าเรื่องที่จีนช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านให้พวกเขาฟัง ผมจะรู้สึกภูมิใจมาก แต่ตอนนี้พอพวกเขาพูดถึงกัมพูชา สิ่งแรกที่ผมนึกออกก็คือความอึดอัดและความเงียบ ความรู้สึกแบบนี้มันทรมานมาก เหมือนว่าเรากลายเป็นคำพ้องเสียงของคำว่าอาชญากรไปแล้ว มิตรภาพในวันวานกลายเป็นรอยแผลแห่งความอัปยศในวันนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ขอเสนอให้รัฐบาลหยุดความช่วยเหลือแบบให้เปล่าทั้งหมดแก่กัมพูชาทันที เงินของเราคือเงินภาษี หยาดเหงื่อแรงงานของประชาชน ไม่ใช่มีไว้ให้พวกเขาเอาไปเลี้ยงเสือ แล้วกลับมาแว้งกัดเรา ดังนั้นต้องทำให้เขารู้ว่า ถ้าไม่มีจีนหนุนหลัง พวกเขาก็จะไม่มีอะไรเลย ต้องให้พวกเขารู้สึกเจ็บปวดจริงๆเท่านั้นแหละ ถึงจะยอมลงมือทำอะไรบ้าง ความคิดเห็นต่อไปครับ ไอ้พวกคนจีนที่ไปก่ออาชญากรรมในต่างแดน จับได้คนไหนส่งตัวกลับประเทศให้หมด แล้วใช้กฎหมายที่รุนแรงที่สุดจัดการพวกมัน จะปล่อยให้พวกมันไปสร้างความอับอายขายขี้หน้า ทำลายชื่อเสียงประเทศอยู่ข้างนอกไม่ได้ และในขณะเดียวกัน ถ้าฝ่ายกัมพูชาไม่สามารถให้ความร่วมมือทางด้านกฎหมายที่มีประสิทธิภาพได้ มันคือการดูหมิ่นอธิปไตยของเรา ความคิดเห็นต่อไปครับ ทุกคนอย่าไปตื่นเต้นมากเลย ลองมองในมุมเขาดูสิ ไอ้ค่ายสแกมพวกเนี้ยมันสร้าง จี ดี พี สีเทาได้เท่าไหร่ มันเลี้ยงดูข้าราชการคอร์รัปชันในท้องถิ่นได้กี่คน บัญชีพวกนี้เขาคิดคำนวณได้เป๊ะมากนะ จะไปคาดหวังให้พวกเขายอมทิ้งผลประโยชน์ของตัวเองเพื่อหน้าตาของพวกเราเนี่ย มันน่าจะโลกสวยเกินไป ความคิดเห็นต่อไปครับ เลิกพูดคำว่าเพื่อนซี้เหล็กไหลได้แล้ว ฟังแล้วจะอ้วก นี่มันคือตัวอย่างคลาสสิกของพวกที่มีเงินก็พร้อมจะเรียกแม่ชัดๆ รับเงินเราไปแล้ว แต่พอลับหลังก็เอามีดแทงเรา กระทรวงการต่างประเทศควรเรียกทูตของพวกเขามาพบ และยื่นประท้วงขั้นรุนแรงที่สุดทันที ถ้าพวกเขาไม่กวาดล้างแก๊งอาชญากรรมพวกนี้ให้หมดเนี่ย พวกเราควรจะประเมินโครงการช่วยเหลือทั้งหมดของพวกเราที่มีต่อพวกเขาใหม่ ความคิดเห็นต่อไปครับ ด้านหนึ่งเราก็โปรโมทหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางไปทั่วโลก เพื่อสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกันของมวลมนุษยชาติ แต่อีกด้านหนึ่งบ้านของเพื่อนรักเรากลับเปิดเส้นทางแห่งการต้มตุ๋นเพื่อสร้างประชาคมแห่งความทุกข์ทรมานของมวลมนุษยชาติ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคอมเมนต์ของชาวจีน สุดท้ายนี้เนี่ยเคยมีคนบอกไว้ว่าเพื่อนที่ไม่รักนั้นอันตรายกว่าศัตรูอีกนะ เพราะว่ามันทำให้เราสับสนว่าควรจะวางใจหรือควรจะถอยออกมาเพื่อรักษาตัวเอง ตราบใดที่กัมพูชายังจัดการปัญหาค่ายสแกมไม่ได้อย่างจริงจังเนี่ย คนจีนคงยังรู้สึกเอือมระอาแล้วก็อับอายต่อไป และมิตรภาพที่เคยแข็งแกร่งดังเหล็กกล้านี้คงผุกร่อนเร็วกว่าที่ใครๆคิด ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ ก่อนจากกันในวันนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไข่นุ้ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย